สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มายาวอยู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาอัปเดตแปลงนาดำนะครับ นี่เขาดำนาไว้ครับพี่น้องโดยการ ใส่กล้าจากการเพาะถาดหลุมแล้วก็เอามาดำนะครับ ทำนาแบบปราณีตนะครับพี่น้อง ตอนนี้อายุได้ 38 วันนะครับ นับตั้งแต่มือดำลงไปนะครับ สิเป็นจังไดสิงามบอนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงนาดำนะครับ อายุได้ 38 วันนะครับ โดยการเพาะกล้าในถาดหลุมนะครับ แล้วก็เอามาดำ นี่ตอนนี้ก็ งามขึ้นแล้วครับ หลังจากเป็นได้น้ำฝนน้ำนะครับ นี่ หญ้าก็หลายคือกันเด้อครับ พี่น้องนี่หญ้าก็ขึ้นหลายนะครับ นี่แต่ว่าเขานี่แตกกอดีครับนะครับ นี่เขากำลังแตกกอดี ตอนดำนี่ก็บ่หลายเด้อครับ หลุมหนึ่งก็สิมีประมาณ 4-5 ต้นนะครับ เพิ่นเอามาดำเป็นก้าน้อยๆท่อเส้นหญ้านะครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มแตกกอเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนี่ แข่งกันนะครับ กับหญ้าพี่น้องหญ้าก็หลายนะครับ นี่เพราะว่าหมองนี่เพิ่นเฮ็ดนาแบบอินทรีย์เด้อพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดนาแบบอินทรีย์นะครับ ก็โดยการ เพาะกล้าในถาดหลุมแล้วก็เอามาดำ ช่วงเตรียมแปลงนะครับ เพิ่นก็ ปลูกปอเทืองนะครับ แล้วก็ไถกบไว้นะครับ นี่นะครับเทิงหญ้าเทิงปอเทืองก็ไถกบกันไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็งามแล้ว เดี๋ยวลุงจักรสิพาไปเบิงแปลงทั้งพุ่นนะครับ ทั้งเหมือนมองนี้มี3แปลงนะครับ กะแปลงหนึ่งกับประมาณ1งานนะครับ นี่งามคักพี่น้องคุณ แข่งกันกับหญ้า <laughs> แต่ว่ามีอยู่แปลงหนึ่งพุ่นอยู่ทางพุ่นนะครับ แปลงพุ่นนี่สีบ่มีหญ้าเลยครับพี่น้อง นี่รูปแบบมองนี้ก็ตามที่ลุงจักรนะครับ เคยมาถ่ายทอดให้เบิ้งแหละครับ ก็คือเพิ่นสิขุดคลองสายไกลรอบนาไว้นะครับ ทุกๆแปลงเลย นี่ละกาช่วงแล้งว่างหันฝนบ่ตกนะครับ เพิ่นก็มีระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ เพิ่นก็ต่อสปริงเกอร์ไว้รอบแปลงเลย ก็เป็นการหดน้ำเอานะครับ จริงๆโดยธรรมชาติของเขานี่เพิ่นก็ บ่มักน้ำแซ่ปานใดเด้ครับนี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นทนต่อน้ำเท่านั้นเอง น้ำแซ่ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิงแปลงทางพุ่นนะครับ ทางนี้ก็เป็นโครงการนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ อยู่ในสวนของพ่อนะครับ เพิ่นก็ดำนาไว้ ตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ 12 สิงหานะครับ นี่ก็ผ่านมา 30 กว่ามื้อแล้ว นี่ครับเป็นกิจกรรมดำนาวันแม่นะครับ เกี่ยววันพ่อนะครับ นี่พี่น้องเบิงสะพานเพิ่นเฮ็ดไว้โอ้ยงามหลายนะครับ นี่สะพานหมองนี้ก็เป็นสะพานไม้ไผ่ สำหรับให้ประชาชนย่าง ขึ้นมาเบิง นี่ครับภาพมุมสูงทั้งนี้เฮาก็สิเห็นว่าแต่ละแปลงนี่ เพิ่นก็ มีคลองสายไกลล้อมรอบไว้เลยนะครับ นี่มีระบบน้ำสปริงเกอร์ นี่ทางนี้ก็มีคือกันนะครับ นี่ ทางนี้กอบักใหญ่เลยพี่น้องบุญป๊าดงามยังคักนะครับ ดำพร้อมกันเด้นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิง ตอนนี้เพิ่นก็ เอาหญ้าก็บ่ยากนะครับ เพิ่นก็ใช้วิธีการถอน นี่แปลงนี่เพิ่นก็ถอนหญ้าออกแล้วนี่นะครับ นี่แปลงนี่เพิ่นถอนหญ้าออกแล้ว แต่ว่าฟังทั้งพี่น้องนี่ ฟังทั้งพี่กับบ่ท่านได้ถอนหญ้าออกนะครับเฮาก็สิเห็นว่า ต้นหญ้าหลาย ก็เป็นหญ้าถอนง่ายครับ แบบนี้บ่ยากนะครับ นี่ครับรอบๆงามแห้งนะครับ นี่พามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ พี่น้องป๊าดเป็นตาสะอ่อน นะครับ นี่เพิ่นถอนหญ้าออกแล้วนะครับ นี่ พี่น้องมาเบิ่งกอเข่านี่ นี่ครับ ตอน ดำนั่นมีอยู่ 4-5 ต้นเองเด้พี่น้องนี่ ต้นน้อยๆท่อเส้นหญ้านี่ครับ ที่คลิปก่อนนะครับ ที่ลุงจักรถ่ายไว้ให้เบิง ผู้ใดบ่ท่านเห็นก็ย้อนไปเบิงได้เด้อครับนี่ มี 4-5 ต้นนะครับ ตอนนี้นี่นับได้เท่าใดล่ะนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ป๊าดพี่น้อง กอหนึ่งมี 20 ต้นนะครับ งามยังคัก นี่ครับทำนาแบบปราณีตได้ผลอีหลีนะครับ เฮ็ดน้อยๆ นะครับเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าได้ผลดีนะครับ เป็นนาดำนะครับ เพิ่นก็ดำเป็นแถวไว้ นี่กล้ากะน้อยๆกล้าเพาะในถาดหลุม นี่พี่น้องรูปแบบคลองใส่ไก่เพิ่น นี่ในคลองใส่ไก่นี่ก็ปลูกบัวนะครับ ปลูกบัวไว้ขายได้นะครับ บัว ก็มีหอยมีปูมีปลากะเอามาปล่อยไว้ <laughs> นี่หอย ก็เป็นหอยจูบนะครับ เป็นหอยจูบ นี่พี่น้อง คลองใส่ไก่เพิ่นรอบนาไว้ทุกแปลงเลย เขียวงามอีหลีครับ นี่เบิ่งความงามครับ หลังจากเพิ่นถอนหญ้าออกแล้ว เฮาก็สิเหลียวเห็นแต่กอข้าวพุ่นน่ะ โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนครับพี่น้อง นี่แหละครับมื้อนี้ลุงจักรก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่งามแฮงนะครับ นี่พอหญ้าออกหมดแล้วก็สิเห็นแต่ต้นข้าวพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ ช่วงแล้งๆเพิ่นก็มีระบบน้ำนะครับ นี่มีระบบน้ำสปริงเกอร์รอบเลยรอบแปลง เพิ่นก็ให้น้ำนะครับ นี่ ช่วงหน้าฝน น้ำในคลองใส่ไก่ก็ล้นเข้ามามีปลาพร้อมเนี่ยพี่น้องนี่ ปลาออกหากินนำคลองใส่ไก่ นี่ครับ งามอีหลีนะครับ บัวกะ เพิ่นก็เก็บไปแน่แล้วนี่อันว่าท่านเก็บก็มีนะครับ นี่ปลูกบัวบัวหลวงนะครับ อันนี้เป็นบัวหลวง บัวที่เฮ้าไหว้พระแหละครับ พี่น้อง เอาไปไหว้บูชาพระ นี่ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ งามนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับเมื่อนี้ก็มา อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่พี่น้องรูปแบบก็สิคือๆกัน แต่ว่าเฮาก็สิเห็นต้นหญ้าอยู่ต้นหญ้าเพิ่น บ่ทันเอาออกนะครับ เอาออกบ่ทันหมด นี่ครับงามอีหลีนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเบิงนะครับ แปลงข้าวนาดำนะครับ ทำนาแบบปราณีตเพาะกล้าในถาดหลุมแล้วก็เอามาดำนะครับ งามอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเด้อนะครับ ดีแฮงครับพี่น้อง นี่นะครับสำหรับ ความคืบหน้าจังใดนะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิอัปเดตมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ